สวัสดีครับ วันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่ตำบลตาสังนะครับอำเภอบรรพตพิสัยนะครับ จังหวัดนครสวรรค์มาติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดแล้วก็อะมิโนเร่งรากขยายกอแปลงนาของพี่สำรวยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับพี่สำรวยกันว่าใช้ตองแปดมาหลายรอบแล้ว รอบนี้มีผลงานยังไงบ้างนะครับ
อ่า ค่ะ
พี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยให้ฟังหน่อยครับ รอบนี้
ก็ข้าวกินไอ้นี่ดีนะรากลึกมากแล้วก็แตกกอดีอะค่ะ
ครับ
อืม
ดินเละ รอบนี้รอบที่ห้าแล้วนะคะ
รอบที่ห้าแล้ว
ค่ะ
ข้าวเขียวงามทั้งแปลง
ข้าวเขียวแบบกินปุ๋ยดีอะค่ะ
เออ ดูเสมอทั้งแปลงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยสวยทุกคน
วันนี้กี่วันแล้วพี่
สี่สิบสองวันวันนี้ค่ะ
สี่สิบสองวันนะครับ
ค่ะ
ก็ขอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตองหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ขอร้อยสิบเอ็ดอะค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานคู่หูตองแปดนะคะ ซึ่งครั้งแรกเลยพี่แต๋วมีปัญหาข้าวดีดเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ เข้าดีดเข้าหางเข้าโอลิเกพุ่มพวงอะไรนักหน่ำนักหนาเลยค่ะ
อืม
แล้วมารอบถึงรอบที่ห้าพี่มีข้าวดีดเหลือไหม
เยอะ ก็มีข้าวดีดเหลือไหมก็ดูดิคะเหลือไหม
เหลือแต่ข้าว
ยังมองไม่เห็น
ยังมองไม่เห็นนะคะหรืออย่า
สวยๆ เหลือแต่ข้าวสวยๆเลย
มัน ใช่ค่ะ
ก็คือเขาน้อยลงทุกๆรุ่นเนาะ
เสมอดีมาก
ใช่ค่ะ
ค่อยๆลดลงเพราะว่าข้าวดีดที่เราสะสมมา
อืม
จะค่อยๆหายไปนะครับ
ก็เบาบางลงจนครั้งนี้รอบที่ห้าแล้ว
ค่ะ
ประทับใจยังไงบ้างคะสำหรับตองแปด
ก็ประทับใจนี่นะเอาก็กำจัดวัชพืชหลายอย่างอะค่ะ พวกไอ้พริกนาพวกทุกอย่างอะค่ะ วัชพืชไม่ใช่ว่าเฉพาะข้าวดีดนะคะ
ที่อยู่ในแปลงนานี้เนาะ
ที่อยู่ในแปลงนาค่ะ
คือครั้งแรกที่มาคือรกมาก
ใช่ค่ะโอ้ยพริกนาข้าวสารพัดแห้วหมูแล้วก็ไอ้กกหนวดปลาดุกอะไรเงี้ยค่ะ
ที่เรามาดูแปลง
แต่ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
ตอนนี้คือหายไปทั้งหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าเหลือก็อยู่ประมาณสักสิบไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
กำจัดวัชพืชทุก
อืม
เออที่เหลือทั่วแปลงนะครับ
อย่าง ค่ะ
แล้วก็ย่อยต่อสั่งฟางข้าวให้มาเป็นปุ๋ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ข้าวสวยๆนะครับ
ใช่ค่ะทุกคน คู่หูตองแปดนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดแปดหกสามค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ
ค่ะ พี่สำรวยนะคะ
ค่ะ
ท่านใดมีปัญหานี้ รีบติดต่อมาด่วนๆเลยค่ะ หรือว่าโทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้เนาะฝากผลงานคู่หูตองแปดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตในคลิปหน้ากันนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ